สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ อาจารย์ใหม่หรืออาจารย์ Panitta Ruengpanyawut มาจากสาขาวิชาพละศึกษาและนันทนาการ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการ stretching หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และการ warm up หรือการอบอุ่นร่างกายกันนะคะ ทีนี้อันดับแรกเลยการ stretching นะคะ เราจะเป็นการ warm นะคะ ก่อนที่จะเราจะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา อีกทั้งยังเป็นการป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายด้วยนะคะ เป็นการบริหารข้อต่อและกล้ามเนื้อด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่จากบนลงล่าง ท่าละประมาณ สิบ วินาทีนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ท่าแรกนะคะ มือสองมือค่ะ ประสานกันไว้ที่บริเวณศีรษะนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกดลงมาอย่างนี้ ให้รู้สึกว่าตึงนะคะ แล้วเราจะนับพร้อมกัน อ่าเตรียมตัวอยู่ในท่าเตรียม กดแล้วค่ะ อ่าพร้อม เริ่มนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เปลี่ยนท่าค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะจัดระเบียบร่างกายตัวเอง อ้าขาค่ะ เท่ากับหัวไหล่พอดี มือซ้ายทำไมคะ เท้าสะเอวไว้ มือขวาจับศีรษะบริเวณด้านซ้าย เสร็จแล้วเราจะดึงไปด้านขวาให้รู้สึกว่าตรงคอเราตึงนะคะ ประมาณ สิบ วินาที เดี๋ยวทำพร้อมกันนะคะ อยู่ในท่าเตรียม อ่าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนท่าค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ข้างขวานะคะ มือซ้ายจับศีรษะด้านขวา อ่าอยู่ในท่าเตรียมค่ะ พร้อมแล้วนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ทีนี้ท่าต่อไปเราจะชูนิ้วโป้งขึ้นมาเป็นเยี่ยมสองอันนะคะ เสร็จแล้วเราจับที่กระดูกบริเวณตรงคางนะคะสองข้าง และเราจะดันขึ้นแบบนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที อ่ะอยู่ในท่าเตรียมค่ะ อ่ะพร้อม เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ทีนี้ท่าต่อไปนะคะ แขนซ้ายไปทางด้านขวา แขนขวาล็อกแขนซ้ายไว้ให้รู้สึกว่าบริเวณหัวไหล่นะคะของเราตึง ถ้าไม่ตึงจะไม่ช่วยอะไรเลยนะคะอ่ะอยู่ในท่าเตรียมค่ะ เดี๋ยวนับพร้อมกันนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างค่ะ อ่าเตรียมตัว พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค ท่าต่อไปนะคะมือซ้ายเราแตะบริเวณหัวไหล่ด้านหลังนะคะด้านขวามือขวาเราทำไมคะดึงที่ข้อศอกด้านซ้ายจะอยู่ในท่านี้นะคะ อ่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเริ่มค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนท่าค่ะ อ่ะอยู่ในท่าเตรียมทำพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค ท่าต่อไปนะคะเราจะชูมือไปด้านหน้าและคว่ำมือลงนะคะใช้มือขวาก่อนก็ได้ค่ะมือซ้ายจับบริเวณปลายนิ้วและดึงเข้าหาลำตัวนะคะแขนต้องตึงนะคะห้ามงอแขนนะคะให้รู้สึกว่าแขนเราตึงอ่าเตรียม พร้อมค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้างค่ะ อ่าเตรียมตัวพร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มบริหารลำตัวบ้างนะคะ แขนซ้ายเท้าสะเอวไว้แขนขวาทำยังไงคะชูขึ้นเสร็จแล้วโน้มไปด้านซ้ายนะคะค้างไว้สิบวินาทีพร้อมยังคะอ่าอยู่ในท่าเตรียมพร้อมแล้วเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคเปลี่ยนข้างนะคะ ท่าเดิมเลยค่ะอ่าเตรียมพร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะท่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะบิดตัวไปด้านทางด้านทางด้านซ้ายและด้านขวาค่ะมือเท้าสะเอวไว้บิดตัวไปด้านซ้ายแบบนี้นะคะนับค้างไว้สิบวินาทีพร้อมกันนะคะอ่าเตรียม พร้อมแล้วเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปด้านขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทีนี้ต่อไปนะคะ เราจะขยับเท้าให้มาชิดกัน เสร็จแล้วสองมือเราจะเอื้อมไปแตะบริเวณปลายเท้า ถ้าใครไม่ถึงสามารถแตะตรงข้อเท้าหรือหน้าขาได้นะคะ โดยขาต้องตึงนะคะ พร้อมยังคะ อ่า พร้อมแล้วอยู่ในท่าเตรียม ทำพร้อมกันค่ะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า โอเคค่ะ ถ้าต่อไปนะคะ เราจะเน้นด้านการทรงตัวเล็กน้อยนะคะ สำหรับใครที่ทรงตัวไม่อยู่นะคะ จากการที่เราจะยืนเท้าตรงๆ ให้เราเฉียงไปประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วเราจะพับขาซ้ายไปด้านหลังนะคะ พับให้รู้สึกว่าหน้าขาตึงนะคะ อ่า อยู่ในท่าเตรียม ทำพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เฉียงขาไป สี่สิบห้า องศา อ่ะ อยู่ในท่าเตรียม พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ทีนี้ท่าต่อไปเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการทรงตัวนะคะ เราจะพับขามาด้านหน้านะคะ อ่ะ พร้อม เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เดี๋ยวเราจะสลับข้างกันค่ะ อ่ะ อยู่ในท่าเตรียมค่ะ พร้อมแล้วนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะพับขามาด้านหน้า พยายามเอาขาชิดลำตัวเราให้มากที่สุด ทำทีละข้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากข้างซ้ายก่อนนะคะ อ่ะ ท่าเตรียมนะคะ อ่ะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เปลี่ยนข้างค่ะ อ่ะ พร้อม เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ท่าต่อไปนะคะ ให้แยกขาออกค่ะ เสร็จแล้วให้ย่อตัวลง แขนสองข้างดันที่บริเวณหัวเข่าของเรานะคะ ด้านในนะ เสร็จแล้วให้บิดตัวไปทางซ้ายและทางขวา เดี๋ยวเราจะเริ่มจากทางซ้ายก่อนนะคะ อ่ะโอเค พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะโอเคค่ะ ทีนี้ ท่าต่อไปนะคะ เราจะยืนตรงค่ะ เสร็จแล้วให้เราถอยหลังนะคะ ใช้ขาด้านขวาก่อนก็ได้ค่ะ ถอยหลังไปก้าวยาวเลย เสร็จแล้วเราสังเกตจัดระเบียบตัวเองดีๆ ขานะคะต้องชี้ไปด้านหน้านะคะ ทั้งขาหน้าและขาหลัง ส้นเท้านะคะ พยายามติดพื้น ส้นเท้าไม่ลอยนะคะ ติดพื้นให้มากที่สุดนะคะ เสร็จแล้วมือสองข้างเท้าสะเอวไว้ แล้วทำยังไงต่อคะ ย่อขามาด้านหน้าให้รู้สึกว่าด้านหลังตึงนะคะ พยายามทรงตัวให้อยู่นะคะ อ่ะ เตรียมตัว พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เราจะสลับข้างกันนะคะ เหมือนเดิม พยายามจัดระเบียบตัวเอง ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้านะคะ และส้นเท้าต้องติดพื้นนะคะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ ย่อขาหน้า ข้างหลังตึงค่ะ อ่า พร้อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะยืน ขาห่างกันเล็กน้อยนะคะ ทีนี้เราจะ ก้าวขามาด้านหน้านะคะ ก้าวสั้นๆหนึ่งก้าวเปิด ปลายเท้าขึ้นนะคะ เสร็จแล้วมือเราจะเอื้อมไปแตะบริเวณปลายเท้าเรานะคะ โดยใครไม่ถึงสามารถแตะหน้าขาได้ ถ้าใครถึงแล้วทำไมคะ ให้แตะบริเวณปลายเท้า เดี๋ยวทำพร้อมกันนะคะ อ่าพร้อม เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้างนะคะ อ่าพร้อม อยู่ในท่าเตรียมค่ะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ทีนี้ท่าต่อไป นะคะ เดี๋ยวเราจะ ก้าวขาไขว้กันใช้ขาซ้ายไขว้ขาขวาเสร็จแล้วลงไปแตะที่ปลายเท้าถ้าใครไม่ถึงเหมือนเดิมเลยค่ะให้แตะที่บริเวณหน้าขานะคะอ่ะโอเคอยู่ในท่าเตรียม พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้างนะคะ อ่ะพร้อม อยู่ในท่าเตรียมค่ะเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับท่า stretching หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะต่อไปนะคะเราจะมาทำการ warm up กันนะคะการ warm up หรือการอบอุ่นร่างกายนะคะเป็นการทำให้ร่างกายร้อนขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะก่อนการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะอ่ะท่าแรกนะคะเราจะยกแขนขึ้นอย่างนี้นะคะเราก็ผลักแขนไปด้านหลังสิบครั้งโอเคไหมคะอ่าเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยพร้อมแล้วเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคท่าต่อไปนะคะจะเป็นการบริหารหน้าอกค่ะเราจะทำสองจังหวะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สองทั้งหมดสิบครั้งโอเคไหมคะเดี๋ยวเราจะนับพร้อมกันค่ะอ่าพร้อม อยู่ในท่าเตรียมเริ่มค่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สอง สิบโอเค ถ้าต่อไปนะคะเราจะบริหารลำตัว มือซ้ายนะคะเท้าสะเอวไว้มือขวาไปหนึ่งเสร็จแล้วเราเปลี่ยนข้างสองแบบนี้นะคะสามแบบนี้สี่โอเคไหมคะทำทั้งหมดสิบครั้งเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันเลยค่ะอ่าเตรียมตัว พร้อมเริ่มค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าโอเคท่าต่อไปยังอยู่ในท่าของลำตัวอยู่นะคะเราจะกางแขนออกเสร็จแล้วเราจะบิดไปด้านซ้ายเป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะคะนับแบบนี้เอาใหม่อีกทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง อ่าเดี๋ยวเตรียมตัวทำพร้อมกันนะคะขาอย่าลืมนะคะเท่าหัวไหล่เราพยายามทำไปจัดระเบียบร่างกายไปพร้อมๆกันนะคะอ่าพร้อม เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบอ่าโอเค เดี๋ยวท่าต่อไปนะคะเราจะแตะสลับกันโดยการกางแขนนะคะกางขาให้เท่าหัวไหล่ ออกไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะกางแขนค่ะเสร็จแล้วแขนข้างซ้ายแตะขาด้านขวาและแขนข้างขวาแตะ ขาด้านซ้ายนะคะเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันสิบครั้งแตะให้ถึงบริเวณปลายเท้านะคะ อ่ะเตรียมตัว พร้อมนะคะพร้อมแล้วเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะโอเค เดี๋ยวท่าต่อไปนะคะเราจะ เตะขาขึ้นนะคะเราจะเตะขาขึ้นเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะคะเวลาทำถ้าเรายัง แยกประสาทระหว่างขากับแขนไม่ได้ให้เราเท้าสะเอวไว้นะคะเดี๋ยวเราเก่งเราจะทำไปพร้อมกันนะคะเสร็จแล้วให้ทำยังคะเราจะย่ำอยู่กับที่เป็นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเตะขึ้นมาโอเคไหมคะ เตะไปก็คือปลายเท้าชี้ไปด้านหน้านะคะอ่าพร้อม เดี๋ยวลองทำให้ดูอีกครั้งนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม เตะ หนึ่ง สอง สาม เตะ โอเคไหมคะ อ่า พร้อม เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบ อ่า โอเคนะคะ ถ้าต่อไปเราจะ เตะเท้าไปด้านหลังนะคะ ท่าเดียวกันเลย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เราจะย่ำ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สามารถโน้มตัวลงมาด้านหน้าได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง นะคะ เราจะทำกันทั้งหมด สิบ ครั้ง อ่ะ พร้อม เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบ อ่ะ โอเค เมื่อกี้ด้านหน้า ด้านหลังไปแล้ว ต่อไปเราจะเป็นด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะทำเหมือนกันเลยนะคะ พยายามอ้าขาไปทางด้านข้าง ไม่บิดไปข้างหน้าหรือบิดไปด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ อ่า เตรียมตัว เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะคะ เราจะทำเป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง โอเคไหมคะ อ่า พร้อม เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบ อ่ะ โอเค ถ้าต่อไปนะคะ เราจะ ใช้ขาด้านข้างเปิด เปิดส้นเท้านะคะ ไปทางด้านข้าง เปิดส้นเท้า สเต็ปเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อ่า พร้อม เดี๋ยวทำให้ดูก่อนสองครั้งนะคะพร้อมแล้วเริ่มค่ะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สามนะคะอ่ะพร้อมกันนะคะอยู่ในท่าเตรียม พร้อมแล้วเริ่มค่ะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบ โอเคค่ะ ทีนี้ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่าที่ง่ายมากค่ะเราจะเขย่งขึ้นเขย่ง เขย่งขึ้นเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะอ่าพร้อม หนึ่ง สองอ่าเราจะทำทั้งหมดสิบครั้งค่ะอ่าพร้อมพร้อมแล้วเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค ท่าต่อไปนะคะเราจะกระโดดตบนะคะเราจะยืนตรงๆเสร็จแล้วเราเวลาเรากระโดดเราจะอ้าขาพร้อมกระโดดปรบมือนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนสองครั้งนะคะอ่าพร้อม ดูนะคะ หนึ่ง สองอ่าเราจะทำกันทั้งหมดสิบครั้ง พร้อมค่ะ พร้อมแล้ว เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค ทีนี้ท่าต่อไปนะคะ เราจะ ตบใต้หว่างขานะคะเวลาเราตบนะคะเราก็จะ ยกขาขึ้นและตบแขนใต้หว่างขาแบบนี้นะคะ อ่าโอเคไหมคะ เดี๋ยวทำพร้อมกันนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะจบไปแล้วนะคะกับการ stretching และการ warm up นะคะเมื่อเราทำทั้ง stretching และการ warm up เสร็จเราสามารถไปออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาตามที่เราถนัดตามที่เราสนใจได้เลยนะคะเมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วอย่าลืมสำคัญสุดๆเลยคือการ cool down ค่ะวิธีการ cool down ทำยังไงคะวิธีการ cool down คือ วิธีการที่เราทำไปตั้งแต่ตอนแรกท่า stretching ค่ะ จะเป็นการทำให้ร่างกายเราค่อยๆเย็นลง เย็นลง เย็นลงนะคะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ